กรมตำรวจโอซาก้า ฮัตโตริเฮโซพ่อของเฮจิเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรโอซาก้า Superintendent Supervisor rank สอง มีมันสมองที่เก่งไม่แพ้คุโดยูซากุเพียงแต่เป็นตำรวจ สารวัตรโทยามะคุณพ่อของคาซึฮะเป็นลูกน้องของพ่อเฮจิฮัตโตริเฮโซมีตำแหน่งเป็นสารวัตรใหญ่ โอตากิโกโร่เป็นลูกน้องของพ่อเฮจิฮัตโตริเฮโซและสารวัตรใหญ่โทยามะมีตำแหน่งเป็นสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรโอซาก้า กรมตำรวจเขตอื่นๆโยโคมิโซะซังโงตำรวจที่ชิซึโอกะพี่ชายของโยโคมิโซะจูโงเป็นตำรวจที่เอางานเอากันมากคนหนึ่งนับถือโมริโคโกโร่มากก่อนที่เคยที่จะมาเป็นตำรวจอยู่ที่ชิซึโอกะเขาเคยเป็นตำรวจที่ไซตามะมาก่อนในเรื่องนี้ โยโคมิโซะจูโงเป็นตำรวจอยู่ที่คานางาว่าน้องชายของโยโคมิโซะซังโงลักษณะของสองพี่น้องตรงกันข้ามกันเกือบทั้งหมดแต่อย่างไรเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีปรากฏตัวเล่มแรกเล่มที่สามสิบสี่ไฟล์ที่เก้ากับดักผ้าเช็ดมือ หรือในตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ถึงสองร้อยแปดสิบห้า ตอนเดจาวูในสายฝนของไซน่าทาวน์ ยามามุระมิซาโอะตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนของจังหวัดกุมมะและชื่นชอบโมริโคโกโร่มากถ้ารู้ว่าโมริโคโกโร่อยู่ที่กุมมะและมีคดีเกิดขึ้นที่นั่นจะมาที่เกิดแบบรวดเร็วที่สุดปัจจุบันเป็นสารวัตรแล้ว เดอะมูฟวี่ สิบสาม โคนันถึงกับคิดในใจว่าสน.อาจไม่รอดเลยทีเดียวเพราะโคนันคิดว่าเขาติงตองซะไม่มีและยังเป็นตำรวจที่ถูกโคนันยิงปืนย่าสลบคนเดียวด้วย ยามาโตะคันซึเกะตำรวจจังหวัดนางาโนะเขามีแผลที่ตาข้างหนึ่งเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ อุเอฮาระยูอิตำรวจจังหวัดนางาโนะลูกน้องของยามาโตะคันซึเกะปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะลูกสะใภ้ของตระกูลโทราดะและเหมือนกับหัวหน้ากับลูกน้องที่นี่มีใจให้กันอยู่ด้วยในท้ายตอน อายาโนโอจิ ภูมิมาโร่สารวัตรหน่วยสืบสวนเกียวโตมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวคือกระรอกที่มักพาไปด้วยเสมอปรากฏตัวในเดอะมูฟวี่ เจ็ดและ สิบสาม